หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้มาแล้ว หลังจากนั้นจะออกรถคันต่อไปทำไมถึงออกไม่ได้ ไปฟังคำตอบกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jakree Channel ผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปอยู่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Jakree ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากรัฐบาลประกาศความร่วมมือกับธนาคารรัฐและธนาคารพาณิชย์ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพื่อแบ่งเบาภาระค่างวด หลังจากที่มีการยกระดับความเข้มข้นของการล็อกดาวน์ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆ โดยมีมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา 2 เดือน หลังจากที่มีโครงการนี้ขึ้นมา ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเข้าร่วมโครงการกันใช่ไหมครับ หลังจากที่ผมไปอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมมาการพักชำระหนี้นั้นถือได้ว่าไม่ใช่เป็นการผิดชำระหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้แต่อย่างใด ดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบต่อเครดิตบูโรแน่นอนนะครับ ทีนี้จากประสบการณ์ที่ผมเจอมาประมาณ 3 เคสได้ ที่เคยเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้มา หลังจากที่พักเสร็จแล้วก็กลับมาจ่ายค่างวดปกติ และมีความสนใจที่จะออกรถเพิ่มอีก1คัน และใช้เงินดาวน์ประมาณ 15% ผลปรากฏว่าเคสลูกค้าทั้ง 3 เคสไม่ผ่านเงื่อนไข เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ให้เหตุผลว่าลูกค้าเคยพักชำระหนี้มาก่อน เอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไหนบอกว่าไม่กระทบต่อเครดิตลูกค้า ผมจึงไม่นิ่งนอนใจเลยขอสอบถามเจ้าหน้าที่เป็นการส่วนตัวที่เป็นเพื่อนด้วยกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เขาจะไม่ให้บอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมลูกค้าไม่ผ่านเงื่อนไข อันนี้ผมแอบถามมานะครับเพื่อนๆดูแล้วก็อุบๆไว้เนอะ จากข้อมูลที่ผมทราบคือการพักชำระหนี้ไม่ทำให้เสียเครดิตอันนี้จริงครับ ฉะนั้น ถ้าหลังจากที่พักชำระหนี้แล้วลูกค้ากลับมาจ่ายเหมือนเดิมปกติจนปิดสัญญา โดยไม่มีประวัติจ่ายชำระล่าช้า ลูกค้าสามารถผ่อนคันต่อไปได้เลยทันที โดยเงื่อนไขเงินดาวน์อาจจะเสียน้อยกว่าเดิม จากเดิมเคยดาวน์อยู่ประมาณ 10% ก็อาจจะได้ดาวน์เพียง 5% หรือฟรีดาวน์ได้เลย ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับรายได้และยอดกู้ใหม่อีกทีนะครับ แต่ที่ลูกค้า 3 เคสที่ไม่ผ่านเงื่อนไข เหตุผลคือ ลูกค้ายังติดภาระผ่อนรถอีก1คัน ยังไม่ปิดสัญญาและยังเคยเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้มาแล้ว ฉะนั้นก็หมายความว่า หากธนาคารอนุมัติให้ลูกค้าผ่อนเพิ่มอีก1คัน เกรงว่าลูกค้าจะไม่ไหวนั่นเอง เนื่องจากรายได้ยังคงเดิม แต่รายจ่ายสูงขึ้น และสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังไม่แน่นอนอีก อีกทั้งลูกค้าทั้ง 3 เคสใช้เงินดาวน์เพียง 15% เท่านั้น โดยธนาคารมาพิจารณาดูแล้วไม่เพียงพออาจต้องได้ดาวน์เพิ่มขึ้น เพื่อให้ยอดกู้น้อยลง แต่ลูกค้าก็ไม่สะดวก ฉะนั้นจึงเป็นที่มาทำไมลูกค้าไม่ผ่านเงื่อนไขของธนาคารนั่นเองครับ วันนี้ผมก็ขอนำข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อน ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ